ครับ สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ ช่างเคนะครับ ช่างบ้านนอกนำเสนอนะครับ ซีลโช้คครับใส่ซีลโช้คครับ มื้อนี้นะครับ ใส่ซีลโช้คเวฟนะครับ นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ล้างนะครับทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ นะครับ เมื่อทำความสะอาดแล้วครับ ให้ทดลองนะครับ ว่ามันนิ่มสุดบ่ครับ นะครับทำความสะอาดแล้วครับ เฮ็ดให้ นิ่มให้มันลงสุดครับ ครับมันจำเลยครับ ครับ อันนี้มีวิธีแนะนำหน่อยนะครับให้มันคล่องตัวครับ นะครับค่อยใส่ซีลครับ นะครับคันมันฝืดมันหยังนี่ใส่เข้าไปมันก็ สิบางตัวฝืดบางตัวบ่ฝืดนะครับ ต้องให้มันคล่องนะครับ ต้องใส่นะครับล้างให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดนะครับ ครับเห็นบ่ครับ เวลาใส่ซีลครับ ซีล นะครับ ของผมเฮ็ดง่ายๆดอกครับ นะครับ ก็ล้างแล้วมันก็ทำความสะอาดแล้วก็บ่ต้องอิหยังมากมายครับนี่ครับ ครับพยายามใส่ซีลสองหน้าเด้อครับ มันจะมีซีลซีลมันจะมีอยู่สองอย่างครับหน้าหนึ่งกับสองหน้าครับ นะครับ หาลูกบล็อกนะครับที่มันพอดีพอดีนะครับ ผมวัดไว้แล้วครับเห็นบ่ครับ นะครับ มีพอดีพอดีมาใส่นะครับ นะครับ เคาะลงไปเลยครับ นะครับ ครับ แนมเบิ่งครับ ครับว่ามันเข้าเรียบร้อยบ่นะครับ เข้าเรียบร้อยแล้วก็ใส่กิ๊บครับ ครับ นะครับ มันก็สิมีกิ๊บนะครับ ยางกันฝุ่นครับ นะครับ ยางกันฝุ่นนะครับใส่ตัวเก่าก็ได้ครับตัวใหม่ก็ได้คันมันบ่เสียก็ใส่ตัวเก่าครับนี่ครับ นะครับใส่ได้ก็ใส่ตัวเก่าครับ นะครับ นะครับ นะครับผมจะ ตัดตอนจักหน่อยเด้อครับ ใส่เข้าไปล็อกน็อตให้เรียบร้อยนะครับปึ๊บนะครับ นะครับ แต่ก็มีถามว่า ใส่น้ำมันหลายปานใดครับ นะครับผมจะตัดตอนเพิ่นใส่น้ำมันเด้อครับ นะครับ ของผมบ่มีเทคนิคหยังหลายดอกครับ นะครับ ใส่เข้าไปปั๊บนะครับ ผมจะใส่สปริงเข้าไปครับนะครับ ครับ กดลงให้สุดเลยครับ กดลงให้สุดครับ ใส่สปริงแล้วกดลงให้สุดปึ๊บเลยนะครับ เทยกขึ้นมาอีกประมาณยกขึ้นมาขึ้นครับประมาณเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เติมให้เต็มนะครับเทคนิคง่ายๆครับบ่ต้องวัดซีซีบ่ต้องหยังหรอกครับ เพราะว่าเราบ่ให้มันชนจุเลยครับเวลามันโยมลงนะครับเอาลงก่อนนะครับลงให้มันสุดก่อนนะครับ นะครับแล้วก็ดึงขึ้นประมาณเส้นหนึ่งครับเบิ่งง่ายๆครับนี่ดึงขึ้นมาเส้นหนึ่งครับนี่ นะครับดึงขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เติมให้มันเต็มแล้วก็ปิดฝาเลยครับพอดีครับปริมาณบ่ผิดครับ นะครับ อันนี้เทคนิคง่ายๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับ เล็กน้อยนะครับบ่ต้องการอันนี้หรอกครับอยากให้น้องๆมันง่ายๆนะครับการให้เราอยากแข็งนะครับเราก็ดึงขึ้นมาอีกประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ พวกพวงขางพวกหยังนี่ดึงเข้ามาให้นิ้วหนึ่งนะครับให้มันแข็งครับ นะครับแล้วก็เติมเข้าไปคันแม่นตามปกติก็ดึงขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับนี่ นะครับวิธีการของผมง่ายๆนะครับ คันแม่นเราอยากแข็งเราก็ดึงขึ้นอีกแล้วก็เติมให้มันเต็มครับ นะครับมันจะบ่ชนข้างโค้งเทิงครับ นะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับเล็กๆน้อยๆนะครับแบ่งปันความรู้สู่มืออาชีพนะครับ นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ